คุณแชร์คุณแชร์ เบียร์คุณนั่นแหละ กับ มีไหมตัวนี้ ไม่มีเลย ตัวนี้ทำที่ไหนครับเนี่ย
ใส่ตลาด
ตลาดเพไอตรงทรัพย์สินใช่ไหม เข้ามากับ
อ๋อเราได้สิน
ตรงทรัพย์สินนะ
อ๋อ ให้ผมนั่งมาผมจะขับผ่านแบบ โว้ย
เอ้ย โอเค
เดี๋ยวกระเป๋าใส่กระเป๋าทำไม จะเดินไปเหรอ ทางนี้นะทางวชิราน